Let's go.
สวัสดีค่ะ กับข้าวบ้านๆคลิปนี้เราจะมาทำ ผัดพริกแกง หมูใส่ถั่วฝักยาวง่ายๆกันจ้า อันดับแรกเราก็ใส่พริกแกงลงไปผัดให้หอมก่อนนะคะ ใช้ไฟอ่อนๆ จากนั้นเราก็ใส่หมูลงไปผัดรวมกันจ้ะ ผัดให้หมูของเราและส่วนผสม เข้ากันนะคะ ผัดไปเรื่อยๆจนกว่าหมูของเราจะสุกค่ะ กระทะแห้งก็เติมน้ำได้นิดหน่อยนะคะ ผัดไปจนกว่าหมูของเรานั้นจะสุกนะคะ กระทะแห้งเราก็เหยาะน้ำลงไปนิดนึงน้ำสะอาดนะคะ แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆค่ะ หลังจากที่หมูของเรานั้นเริ่มสุกได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะมา ใส่ถั่วฝักยาวกันนะคะ ใส่ลงไปเลยจ้า ถั่วฝักยาวที่เราหั่นเตรียมไว้แล้ว ใส่ลงไปผัดพร้อมกันนะคะ ให้ส่วนผสมเข้ากันก่อนนะคะ
Let's go.
หลังจากที่ถั่วของเรานั้นเริ่มสุกดีแล้วค่ะ แป๊บหนึ่งเราก็จะมาปรุงรสกันจ้า ค่ะ กระทะแห้งเราก็เติมน้ำได้นิดหน่อยนะคะ เติมน้ำสะอาดของเราลงไปนิดหน่อยค่ะ ใส่ลงไปเลย แล้วเราก็จะมา ปรุงรสกันจ้า น้ำตาลทรายค่ะ ประมาณครึ่งช้อนชานะคะ ปรุงรสตามใจชอบเลยนะคะ แล้วก็ ซอสหอยค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไปเลย ตามด้วยซอสปรุงรสฝาเขียวค่ะ เหยาะลงไปนิดหน่อย
Let's go.
แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ ใส่ลงไปนิดหน่อยค่ะ จากนั้นเราก็ผัดส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ถั่วฝักยาวแป๊บเดียวก็สุกแล้วนะคะ เราไม่ต้องผัดนานก็ได้ เดี๋ยวถั่วของเรานั้นจะเหี่ยวลงนะคะ ชิมรสอร่อยตามใจชอบแล้วเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จัดเสิร์ฟ จากนั้นเราจะใส่พริกค่ะ พริกแดงซอย เพิ่มสีสันนะคะ เพิ่มความเผ็ด ตามด้วยใบมะกรูดค่ะ ใบมะกรูดซอยค่ะ เพิ่มความหอมของผัดพริกแกงของเราใส่ลงไปเลยจ้า แล้วก็ผัดไปแป๊บนึงค่ะ จากนั้นเราก็ปิดไฟก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ผัดพริกแกงถั่วของเรา ทำได้ง่ายๆค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อย จัดเสิร์ฟใส่จานเลยนะคะ กับข้าวบ้านๆขอบคุณที่รับชมนะคะ ไปกินข้าวกันเลยจ้า สวัสดีจ้า